มองไปทางไหนก็มีแต่คนตกงาน เราเคยเสิร์ฟพิซซ่ามาแล้ว เราก็ไม่ได้เรียนเสิร์ฟพิซซ่ามานี่ทำไมเราทำได้ เราก็ไม่ได้เรียนขายของเราก็ทำได้ คือเรามองว่าทุกคนมันต้องกินต้องใช้ คุณอายุเยอะแล้วไม่ใช่คุณไม่ต้องกินนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเขาโดน lay off มาเขาไม่มีรายได้อะแล้วคนอีกกี่คนที่มันมีปัญหา ซึ่งเราเคยเป็นมาก่อน ถึงแม้ว่าตัวเราเองซึ่งเป็นคนลงทุนอาจจะไม่ได้กำไร อาจจะต้องควักเนื้อบ้างอะไรบ้าง คนอื่นอาจจะคิดว่าเราโง่ก็ได้นะ แต่เราคิดอย่างเงี้ยคือไม่เป็นไรหรอก ถ้าวันหนึ่งเราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา เพราะเราผ่านมาหมดแล้วนี่ เข้าธรรมศาสตร์ด้วยโครงการช้างเผือกนักกีฬาคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาไทย แล้วก็เรียนวิชาโทเป็นวิชาหนังสือพิมพ์ของคณะวารสาร ความฝันเลยคืออยากเป็นนักข่าว จบมาแล้วทุกอย่างมันไม่เป็นตามฝันที่เราฝันไว้อะตกงานแล้วก็แย่มากด้วยไม่มีงานทำเลย แล้วก็ไม่มีเงินด้วย มองไปทางไหนก็มีแต่คนตกงาน เราหยุดไม่ได้ไงท้อไม่ได้ อะไรที่ทำแล้วได้เงินก็ทำเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เสิร์ฟพิซซ่าเป็นรายชั่วโมง ก็คือชั่วโมงละ 24 บาทยังจำได้จนถึงทุกวันเนี่ยถ้าคนเยอะหน่อยเราก็ได้ทำ8ชั่วโมง แต่บางวันถ้ามันไม่มีคนเลย 2-3 ชั่วโมง ผู้จัดการร้านก็ไล่เรากลับบ้านแล้วเงินแค่แบบนั้นมันก็อยู่ไม่ได้หรอก แต่ด้วยความที่เราคิดว่าเราต้องอยู่ให้ได้อะเราก็ต้องประหยัดเคยแม้กระทั่งที่ต้องไปอาศัยอยู่บ้านเพื่อน เคยขายข้าวแกง แล้วก็ไปขายของตลาดเปิดท้ายอะไรพวกเนี้ยก็สมัครงานไปด้วย หมดรูปไปเป็นหลายโหลเลย เสิร์ฟพิซซ่าอยู่ประมาณ 6 เดือน บริษัทหนึ่งโทรมาให้ไปสัมภาษณ์งาน คือเป็นบริษัทเกี่ยวกับงานการเมนต์ทำชุดชั้นใน คนสัมภาษณ์ก็ถามเราทำได้ไหม ก็เลยตอบเข้าไปบอกว่าอะไรเราทำได้หมดเลย เราเคยเสิร์ฟพิซซ่ามาแล้ว เราก็ไม่ได้เรียนเสิร์ฟพิซซ่ามานี่ทำไมเราทำได้ เราก็ไม่ได้เรียนขายของเราก็ทำได้ ถ้าเกิดพี่เขาให้โอกาสเราได้ทำเนี่ย เราจะทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถที่เรามี พี่เขาก็เลยรับเรา รวบรวมพวกบรรดาพี่ๆทั้งหลายที่ถูก lay off ส่วนใหญ่จะถูก lay off มา ก็มารวมๆกันมาช่วยกันทำก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนี่แหละ แก่เราไม่ได้หมายความว่าทำงานไม่ได้นะ คือเขาอายุเยอะจริง แต่เขามีฝีมือมากเลยนะ เขาเก่งมาก คือเรามองว่าทุกคนมันต้องกินต้องใช้ คุณอายุเยอะแล้วไม่ใช่คุณไม่ต้องกินนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเขาโดน lay off มาเขาไม่มีรายได้อะแล้วคนอีกกี่คนที่มันมีปัญหา ซึ่งเราเคยเป็นมาก่อน เราก็ไม่ได้ว่ามีเงิน คือเราเคยลำบากมาก่อน เราก็จะมองไปตรงนั้นว่ามันหนักนะ บางครั้งเนี่ยความช่วยเหลือมันไม่ได้มาง่ายๆไง เราช่วยเขาเขาช่วยเรา มันเหมือนอยู่กับครอบครัว เราเคยเป็นผู้จัดการโรงงานมาก่อนยิ่งคนเยอะยิ่งเรื่องเยอะยิ่งต้องใช้เงินเยอะถ้าวันหนึ่งเราไม่มีออเดอร์ล่ะแล้วเราก็ทำใจไม่ได้ที่เราจะต้องแบบว่า lay off ลูกน้องเราคือจริงๆถ้าเราตัดสินใจขยายตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ เราคิดว่าป่านนี้เราคงปิดไปแล้ว <laughs> เราอยู่ได้เพราะเราเล็ก เพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะติดต่อลูกค้าหรือบริหารแม้กระทั่งส่งของเราก็เป็นคนทำเองทั้งหมดเราได้เจอลูกค้านะเราได้คุยกับเขาบ่อยและก็ได้เอาตัวอย่างใหม่ๆไปให้เขาก็จะได้รู้ไอเดียของทั้งลูกค้าก็สิ่งที่เรามีในหัวที่เราจะไปเสนอเขาถ้าเราไม่ไปส่งเองเงี้ยเราก็จะไม่ได้คุยกับเขา นโยบายส่วนตัวของเรานะเรา develop เราทำงานให้เขาเราก็จะไม่รับลูกค้าอื่นที่ทำงานเหมือนเขาในลักษณะ product เดียวกันหรือแบบตลาดเดียวกันเราจะไม่ทำให้เหมือนกับเราทำชุดเด็กให้กับลูกค้าเจ้าหนึ่งเราก็จะไม่รับทำงานแบบเนี้ยให้กับอีกลูกค้าหนึ่งมันไม่แฟร์กับลูกค้าที่เราไปเสนองานให้เขาคือลูกค้าเราไม่ได้บังคับนะลูกค้าเราก็บอกว่าคุณสามารถไปทำกับเจ้าอื่นที่อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเลือกที่เราจะไม่ทำคนอื่นอาจจะคิดว่าเราโง่ก็ได้นะที่ไม่ยอมทำแต่เราคิดอย่างเงี้ยเราทำแค่นี้แหละให้มันดีไปเลยแล้วเราเห็นสินค้าเราคนใส่หรือคนใช้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะภูมิใจตรงนั้น เรากระทบไหมเรากระทบ แต่ว่าเราอยู่ได้เราอยู่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเรามีลูกค้าที่ดีการที่เรามีลูกค้าที่ดีเพราะว่าเราทำงานที่มีคุณภาพดีให้เขาและเราก็เลี้ยงลูกน้องเราไว้เพื่อที่จะทำงานดีๆออกไปให้เพราะฉะนั้นมันกระทบไหมกระทบคือเราก็ได้กำไรน้อยแต่ว่าเราอยู่ได้และลูกน้องเราก็อยู่ได้ณเวลานี้เนี่ยมันมีปัญหากันทุกคนแต่เราก็พยายามประคองทีมงานของเราเนี่ยทุกคนให้อยู่ได้อยู่กันแบบนี้แหละถึงแม้ว่างานที่เราได้มามันจะน้อยหรือมันจะได้กำไรน้อยหน่อยแต่เราก็ต้องทำพอมันมีงานทำมันก็มีเงินเข้ามาทุกคนก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นไปเพื่อใช้จ่ายถึงแม้ว่าตัวเราเองซึ่งเป็นคนลงทุนอาจจะไม่ได้กำไรอาจจะต้องควักเนื้อบ้างแต่เราก็ต้องประคองมันไปถ้าวันข้างหน้ามันดีขึ้นออเดอร์เรากลับมาอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคนช่วยพี่แต่ละคนก็มีครอบครัวเนาะ เราได้ช่วยเขาเพื่อที่จะไปช่วยครอบครัวเขาอีกทีหนึ่งคือเราให้เขาไปอ่ะเขาก็ให้เรากลับมาเหมือนกันเราก็อยู่กันแบบนี้แหละ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับมันคือเราจะต้องใช้ชีวิตให้รอบคอบ แล้วก็อยู่กินอยู่อย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือย เราไม่จำเป็นที่ต้องมีให้มากเหมือนกับคนอื่นแต่เรามีแค่นี้เราใช้แค่นี้เราถึงไม่ได้ค่อยได้เดือดร้อนอะไรมากมีเงินเราก็ต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งพอมันเกิดวิกฤตเราก็เอาตรงนั้นมาใช้เพราะจริงๆวิกฤตน่ะเราโทษใครไม่ได้หรอกมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราอย่าไปโทษคนอื่น เราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเราเองเสมอ ถ้าเรามัวแต่โทษคนอื่นและมัวแต่ท้อแท้ เราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นพร้อมเราพร้อมมาก คือไม่เป็นไรหรอกถ้าวันหนึ่งเราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะเราผ่านมาหมดแล้วนี่ ทุกวันอะเราทำอะไรอะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตเราทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วล่ะ ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ